มาต่อกันด้วยช่วงบ่ายนะคะ ชมการแสดงจางอี้โหมวค่ะ สุดอลังการนะคะ ฉากหลังเป็นภูเขาหิมะมังกรหยกค่ะ ได้นำชนเผ่านะคะที่ลี่เจียงนะคะ เป็นชาวบ้านนะคะที่เป็นนักแสดงนะคะ อลังการมากค่ะนี่ค่ะ นักแสดงกว่า หกร้อย ชีวิตนะคะ